สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะดูกันเลย จะมีของใหม่กับของเก่านะคะดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไอติมนะคะ และซอสด้วยค่ะ เป็นพวงกุญแจหมดเลยนะคะ บางอันก็จะไม่เป็นพวงกุญแจนะคะ นี่ เป็นไอติมค่ะราดอันนี้ด้วยเกล็ดค่ะ เกล็ดเรนโบว์นะคะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็มีเป็นแพ็คด้วย ไม่ขายนะคะ แล้วก็จะเป็นเค้กค่ะ สโลว์มากเลยนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้มันแปลกมากเลยค่ะ แต่อันนี้มันไม่มีพวงกุญแจนะคะนี่ อันนี้มันจะขรุขระอันนี้จะไม่ขรุขระนะคะ สโลว์มากเลยค่ะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ เป็นส่วนของเค้กนะคะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเค้กค่ะ สโลว์มากเลยนะ เพิ่งได้มาจากวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นหมอนะคะ นี่ค่ะ นี่สโลว์มากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกระต่ายนะคะที่ได้มาจากเมื่อวานค่ะ นี่นะสโลว์มากเลยค่ะ ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ ไม่สโลว์ค่ะ เป็นอันนี้เหมือนกัน เป็นพวงกุญแจนะ มีอันเดียวนะคะ ตัวนี้ขายค่ะ สโลว์ค่ะ ก็จะเป็นม้าโมโคนี่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ขายนะคะ ถ้าขายก็แพงนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็จะเป็นม้าโพนี่นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ขายเหมือนกันนะคะ มีตำหนิ มีลายเส้นนะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนเป็นของแพนด้ากับส่วนที่ไม่ใช่แพนด้านะคะ ก็เลย ชิ้นแรกก็จะเป็นแพนด้าบันโบชมพูนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์จะเท่าอันนี้เลยนะคะ แต่เล็กกว่านิดนึงค่ะ สโลว์นะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าแพนด้าบันแลบลิ้นนะคะ สโลว์ค่ะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ก็จะเป็นแพนด้าบันโบชมพูเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาดูส่วนที่ไม่ใช่แพนด้าบันกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบันหน้าแบบบันหน้ายิ้มนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นบันหน้าหนวด เป็นคุณลุงแก่นะคะ สโลว์มากเลยค่ะ ก็ใครที่เข้าไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ช่อง SatangAtom ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย